เรื่อยๆ เรื่อยๆจนกว่ามันจะพัง เพื่อมันจะได้มีหลายรู รูเยอะๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาลองของใหม่กันนะครับอันนี้ผมไปดูจากคนอื่นมานะครับ ขั้นแรกปรับอันนี้ให้เป็น66นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ไปตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมไปลองมาหลายทีแล้วครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปตรงรูโลกนะครับ ใครที่เพิ่ง โหลดใหม่ก็ ผมเพิ่งไปดูจากเขามาครับ อันเนี้ยผมเพิ่งไปดูจากเขามานะครับผมไม่ได้หาเองนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นะครับ จากการทำลายหนอนอันนี้นะครับ ผมจะเอาอันนี้มากั้นเลยต่อหน้ามันเลยนะครับ มันลงเมื่อไหร่กั้นเลยครับตัวมันจะขาด รับรองครับขาดครึ่งเนี่ยครับผมบอกแล้วครับนี่มันเหลือแค่นี้ครับครึ่งเลยครับ ผมขอทำให้อันนี้มันทะลุไปก่อนนะผม อยากเข้าไปในโลกมั่งอยากรู้ว่ามันมี อะไร นี่ครับเข้าอันเดิมอันอื่นไม่เกี่ยวนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ นี่ครับเราจะตามมันไป ต่อกันเลย และไอ้หนอนมันจะมาชนเราหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ชนแล้วแตกเลยหรือเปล่าโอ้โหเหมือนทำใต้ดินที่อย่าง Amazing อะครับทุกคน นี่ครับเราจะอยู่ในนี้ได้ก็ได้นะครับถ้าคุณหยุดเป็นคุณก็หยุดไปนะครับ ผมจะลองกลับด้านลงนะครับอ๋อ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวขอ ไปตรงอื่นนะครับ นี่ครับวันนี้ ไม่ใช่นะครับ ผมเนี่ย ไปดูจาก อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันเป็น โฆษณา มา อันต่อไปนะครับเราจะสามารถยิงพระอาทิตย์ได้นะครับแล้วโลกมันก็จะร้อนนะครับเนี่ยครับโลกระเบิด นะครับ ดูจากตรงนี้เอานะครับเนี่ยครับเนี่ย คนเหลือศูนย์เอา แล้วโลกมันก็จะระเบิดนะครับเหมือนอันนี้เลยครับถ้าใครเคยเล่นนะครับอันนี้ครับ บาเรียก็ไม่น่าจะทันนะครับ นั่นอย่าผมว่าแล้วครับ ผมจะลองอันนี้แล้วครับเครื่องบินเข้าไปนะครับ ขอเจาะเลยนะครับ เจาะจนกว่ามันจะแตกอะครับ แล้วผมจะ ลองนะครับ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากเอาเป็นอันนั้นก็อันนี้คือตอนอัปเดตนะครับ ไม่ใช่ตอนเก่าๆนะครับถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวโลก เอ้ย โลก อยู่ไหนนะครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วตีลังกามาหลายตลกมากเลยนะ แปลว่ามันทำ นี่ครับโลกข้างใน ผมตีลังกาให้ดู รอบๆเลยครับ ยิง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  เดี๋ยวผมขอออกไปก่อนนะครับ แต่ระวังตีลังกาหลายตลบ แล้วไปที่อื่นก่อนละ ว้าย เดี๋ยวขอหาอาวุธที่มันเหมาะๆก่อนนะครับ อันใหม่นี่มีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม อันใหม่นี่มีอะไรให้เล่นมากเลยนะครับ มันจะมีแบบนึงแต่ผมขอเริ่ม นี่ก็คืออันใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นแบบแรงระเบิดนะครับ นี่ บอกได้เลยว่าเกมมือถือผมแหลกแน่ หมายถึงมือถือผมจะพัง แน่ๆนะครับ มือถือน่าจะไปก่อนแหละครับ ระเบิดของจริง โอ้ ว่าแล้วมันต้องอันตรายสุดๆคนธรรมดานี่แป๊บเดียวโอ้ บาเดียเอ้ย กันแล้วกันแล้ว เร็ว คนธรรมดานี่ตาย 100% นะครับ โอเคโลกนี้น่าจะ ตายแล้ว ไอ้ข้างล่างมันยังเหลืออยู่เนี่ย โอ้ โห ผมจะเอาเครื่องบินขับไปดูข้างในนะครับ เอาเครื่องบินทำไมใช้ไม่ได้อะ ฮะ ก็เดินแล้วเนี่ย แล้วก็กดสิ โอ้โห เกือบจะตีลังกาไป5ตลบแล้ว โอ้ไม่โอเคแล้วครับ ตีลังกาไป5ตลบ อาจจะมึนหัวหน่อยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูที่โลกกันนะครับผมขอตายก่อน โอเคไปดูที่โลกกันนะครับ และ เอาไอ้นี่และเอาไอ้ตัวนี้ชกนะครับ อาจจะแหลกหน่อยนะครับผมขอไปที่อื่นก่อนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ คนธรรมดามันน่ารอด นะครับ ปืน AK อย่างรัวเลย เนี่ยครับ ไป เรื่อยๆ เรื่อยๆจนกว่ามันจะพัง เพื่อมันจะได้มีหลายรู รูเยอะๆรูเยอะๆยิ่งดี เดี๋ยวครับมาประกองทัพ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปแล้วนะครับ กดสิ ถ้าใครมีแว่นก็เอามาใส่ด้วยนะครับ อาจจะแสบตาหน่อยผมไม่ได้ใส่แว่น นี่ครับ โอ้โห แต่ละอันนี้บอกได้เลยว่าเจ๋ง เสียงพ่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราสามารถ เปลี่ยน skin ตรงนี้ได้ ว้าว ดีใจจัง มันได้เกือบทุกมุมเลยเหรอเนี่ย ทุกมุมสิ ไม่ใช่ทุกมุม เดี๋ยว ผมขอ ไม่ใช่เลิกตอนนี้นะครับ เขาใช้ปืน A ว้าว ปืน AK นี่ดีจริงๆ เฮ้ยทุกคน มันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยครับ ทุกคน มันไม่น่าเป็นแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะบินกลับไปนะครับ เอาเยอะๆ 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 ผมจะได้ไปร่วมงานกับเขา โอเค ไป เรื่อยๆ มาอย่างกับกองทัพเลย กลับ เกือบไปเร็ว เดี๋ยวเราจะด้วยเพื่อน ก็เลิกแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อะไรผมจำไม่ได้ ผมขอเลิกแค่นี้เลยนะครับ บ๊ายบาย